เอาถ่ายแล้วครับสวัสดีครับผมพบกันอีกครับผมมอเตอร์ Jewautocar ครับผม EP นี้เนี่ยวันนี้เอาแบบ real ๆเลยเพิ่งซื้อรถเข้ามาสวยกิ๊บเลย แรร์ ไอเทมหายากมากๆเป็น Honda Civic ครับเครื่อง 2,000 เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินไปดูแป๊บหนึ่งครับเพื่อน ไปครับไปชมกันเลยครับ นี่ครับผมเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ Honda Civic นะครับผม FD พิเศษยังไงคันนี้เครื่อง 2,000 นะครับ 2.0 EL นะครับหายากนะครับหายากมากเลยครับหายากนะคันนี้เป็นแปดเหลี่ยมแล้วเดี๋ยวมุมนี้ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวพาขับเข้าไปหามุมถ่ายรูปสวยๆข้างในกันดีกว่าครับ ครับผม ก็ขับรถเข้ามาหา location ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายวิดีโอได้แล้วนะ ย้ำกันอีกครั้งคันนี้นะครับ Honda Civic ปี 2009 นะครับ 2.0 EL นะครับ 2.0 EL คันนี้เนี่ยสภาพเนี่ยสวยเดิมนะเพื่อนๆสวยเดิมรอยเนี่ยผมให้ไปเลยว่า 95% ไม่มีรอยนะครับแต่งแบบเดิมๆ clean ๆนะครับโลโก้แดงหน้าหลังนะครับมีสปอยเลอร์แล้วนะครับมีล้อเป็นเซ็ตยางล้อเนี่ยคันนี้เอาล้อของ CRZ Honda CRZ ตัวสปอร์ต2ประตูมาใส่นะครับแต่ว่าเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับก็จะดู clean สะอาดสะอาดนะครับยางเนี่ยคันนี้ยางปีถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆยางปี 21 แล้วนะครับยางปี 21 แล้วนะครับพร้อมใช้งาน คันนี้มีอะไรพิเศษคันนี้เนี่ย มี Airbag ABS เบาะหนัง มัลติฟังก์ชัน ครูสคอนโทรล Paddle Shift โอ้โหมีเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูในรถนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบรถก่อนว่ารอบรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างสภาพรถเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะผมว่าคันนี้ รถเนี่ยมีเคลมสีมานะครับเก็บสีมารอบคันเลยแต่ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับจมน้ำต่อรับประกันให้นะครับทีนี้เนี่ยรถเนี่ยคันนี้มีการทำสีภายในห้องเครื่องนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขานำสีสเปรย์นะครับตามภาพนี่นะ ว่าเขาเนี่ย มีการพ่นสีสเปรย์ตัวนี้เนื่องจากว่าเขาบอกว่าของเดิมเนี่ยสีมันไม่เหมือนกับยางแท่นเครื่องแล้วมันไม่สวยซึ่งเขาก็เลยใช้สีสเปรย์พ่นให้มันเป็นสีเงินเงินเหมือนยางแท่นเครื่องครับเลยสุตามในภาพนี้เลยนะครับคือจริงๆรถไม่ได้โดนอะไรแต่ว่ามีการทำสีเหตุผลเนื่องจากว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาทำสีนี้ลงไปแล้วเราจะจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้สำหรับผมผมว่ามันน่าเกลียดผมเลยก็ต้องสั่งทำสีไปเลยนะครับ รอบคัน 95% ไม่มีรอยนะครับอย่างที่แจ้งไว้นะครับห้องเครื่องเครื่องเสียงดีนะครับนิ่งเงียบปกตินะครับเดี๋ยวผมเอาไมค์จ่อให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ นะครับเสียงเครื่องเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆรถเนี่ยเครื่องเกียร์ปกตินะครับ แต่ว่าแจ้งเลยตรงนี้เลยว่ามีทำสีมานะครับเพราะว่า ลูกค้าเดิมเขาใช้สีสเปรย์พ่นห้องเครื่องนะครับตำแหน่งคือก็ไม่เยอะหรอกครับผมก็ทำมาไม่เยอะเหมือนกันคือตามตำแหน่งที่เขาพ่นนะครับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวพาชมรอบคันเดี๋ยวผม insert จะมีภาพ insert ให้ดูรอบคันเนาะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างนะครับภายใน นี่นะครับให้ดูนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับสวยเดิมนะครับซับในไม่มีนะครับ แต่คันนี้อย่างที่ผมแจ้งไว้รถเคยทำสีมานะครับแต่ไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับรับประกันให้น็อตประตูยังอยู่สวยครบนะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับน็อตประตูอยู่สวยครบ สติกเกอร์ยังมีนะครับสติกเกอร์โยงยางแอร์แบ็กพวกนี้ยังอยู่ครบนะครับสวยงามนะครับ เจ้าของค่อนข้างใช้รักษานะครับคันนี้เขาดูจากเลขไมล์190,000เนี่ยกับภายในสภาพนี้ภายนอกประมาณนี้นะครับถือว่าค่อนข้างจะใช้รักษามากนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูด้านหลังบ้างสุ่มดูไปนะ ถ้าดูนานเดี๋ยวคลิปมันจะน่าเบื่อเนาะนี่ครับกระดูกงูสวยเดิมปกตินะครับ เบาะเนี่ยยังได้สีเดิมจากโรงงานอยู่เลยนะเป็นสีดำออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับ ปกติมันถ้าทำข้างนอกเนี่ยเบาะมันจะดำเมี่ยมไปเลยนะไม่ใช่สีแบบนี้นะครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับแจ้งไว้ก่อนเลยว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู ข้างหลังมีสปอยเลอร์ชิ้นหนึ่งนะเป็นของแต่ง clean เดิมๆนะครับใส่ทรง Mugen RR นะครับโลโก้ Honda แดงครับสวยงามนะครับ เปิดด้านหลังให้ดูนะครับ ท้ายนะครับเดิมสวยนะครับ ยางอะไหล่อุปกรณ์อะไหล่อยู่ครบนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง ตามสภาพตามที่เห็นเลยนะ แผงวางประตูนะครับ แทบจะไม่ลอกเลยนะครับ สวิตช์เนี่ยสวยงามนะครับไม่มีลอกนะครับเบาะ สภาพพร้อมใช้งานนะครับสภาพถือว่าดูดีนะครับสภาพประมาณ ตัวนี้ผมให้สภาพ 80% นะที่เหลือผมให้สภาพประมาณ 90% ถึง 95% เลยนะครับทุกตัวนะครับจอเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นจอ Android นะครับต่อเชื่อมต่อมือถือได้นะครับเชื่อมต่อกล้องหลังได้นะครับ วิดแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับรุ่นนี้เป็นออโต้ Airbag ABS Airbag ABS อยู่ข้างหน้าครับ Airbag มี2ข้างนะครับตัวนี้ Airbag มี2ข้างแล้ว 2,000 มีอะไรพิเศษทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู 2,000 เนี่ยความพิเศษของเขานี่คือมี Paddle Shift อยู่ที่พวงมาลัยนะครับทางด้านนี้ มี Paddle Shift อยู่ที่พวงมาลัยนะครับสามารถใช้งานได้เดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดูเดี๋ยวปิดประตู คันนี้ครับเกียร์ Paddle Shift เราจะใช้ Paddle Shift ได้เนี่ยเราต้องขยับเกียร์นะครับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับเป็นตัว S นะครับ พอเราขยับเกียร์เป็นตัว S แล้วเนี่ยเราสามารถใช้ Paddle Shift ได้นะครับตำแหน่งตัว S นะครับ ในนี้จะเป็นตัว S ในจอก็จะขึ้นนะครับว่าเป็นตำแหน่งอยู่ตรงตำแหน่งตัว S นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะครับมีกล้องหลังให้นะครับเดี๋ยวผมใส่กล้องหลังให้ดู นะครับมีกล้องหลังให้นะครับในจอจะขุ่นนิดนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับไม่มีปัญหาครับอันนี้ของเดิมๆรถมันเพิ่งเข้านะครับล้างเสร็จผมก็ถ่ายเลยนะ อันนี้อาจจะขุ่นๆมัวๆนิดนึงเดี๋ยวผมแก้ปัญหาให้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ Honda Civic ทั่วไปคอนโซลสวยตามภาพคันนี้ขายเพียงแค่ 329,000 บาทนะครับ ยอดจัดเนี่ย ถ้าเครดิตดีจัดๆเลยนะดีๆเลยนะผมสามารถจัดได้ถึงประมาณ 400,000 400,000 นิดๆนะครับจัดได้ถึงเลยนะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องเงินเหลือในการออกรถนะครับก็จัดทั่วไปนะครับก็ได้เต็มราคารถเลยเพราะคันที่ผมพูดตรงหายากนะครับขายไม่แพงนะครับผ่อนเดือนนึงเนี่ยประมาณแค่เพียง 6,000 กว่าบาทนะครับถ้าคันนี้เนี่ยไม่มีสเปรย์นะครับพ่นอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะแล้วผมไม่ต้องทำสีห้องเครื่องนะผมบอกเลยผมต้องมีขาย359เป็นอย่างน้อยนะครับแต่คันนี้มีทำสีห้องเครื่องเนื่องจากว่าเจ้าของเดิมนะพ่นสเปรย์ไว้ มันจัดไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็จะมองมันจะจัดไฟแนนซ์ลำบากนะครับก็เลยต้องมีการแล้วผมก็มองว่ามันไม่สวยด้วยก็เลยต้องมีการนะครับ พ่นทำสีนิดนึงนะครับให้มันดูกลับมาปกติเป็นห้องเครื่องปกติที่ควรจะเป็นนะครับ ตัวนี้เนี่ยถามว่าผ่อนเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนนึงประมาณ 6,500 นะครับสำหรับลูกค้าประวัติทั่วไปนะครับ 6,500 นะครับ แล้วสมมุติถ้าเข้าแคมเปญฟรีประกันก็ผ่อนประมาณ 6,700 นะครับประมาณนี้ 6,700 นะครับไม่ต้องออกเงินค่าประกันประมาณ 6,700 บาทนะครับ คร่าวๆตามนี้เลยใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับช่องทางเดี๋ยวเราขึ้นให้ทางด้านล่างนะครับFacebook Jewautocar นะครับ Line @Jewautocar นะครับแฟนเพจ Jewautocar นะครับหรือว่าติดต่อมาหาผมก็ได้นะครับ 0823954614 นะครับหากสนใจรถตัวนี้นะครับหายากๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับแทบจะไม่มีของแล้วจริงๆเป็นรถแบบเจ้าของคนมีเขาก็ไม่ขายครับคนมีเขาก็ไม่ขายนะ สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราผมทีมงาน Jewautocar นะครับใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ